มื้อนี้ครูกุ๊กอยากกินอ่อมกบค่ะ ไปตลาดก็ได้กบมาซั้นแล้วค่ะ เอามาย่างจี่หนังก่อนค่ะ ให้หนังกบหอมๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่อยเอาไปปรุงเนาะค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ จ้า เริ่มหอมแล้วจ้ะ ย่างแบบเหิมๆ ค่ะ หรือว่าย่างแบบพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ค่ะ สุกแน่บ่สุกแน่ค่ะ เอาไปสับก่อนเนาะค่ะเนาะ เตรียมเอามาสับให้เป็นชิ้นเลยค่ะ สับชิ้นใหญ่ๆ โลดค่ะ จะได้กินแซ่บๆ ค่ะ เตรียมบักพริก ตะไคร้ กระเทียม หัวหอมค่ะ เอาไปตำเนาะค่ะเนาะ ใส่บักพริกลงไปตำก่อนค่ะ ตามด้วยตะไคร้จ้า กระเทียมก็เอาลงไปเลยจ้ะ ใส่กระเทียมไปเลย ใส่เกลือค่ะ ใส่ชูรสลงไปนำค่ะ เวลาตำจะบ่ได้กระเด็นเข้าตาเฮาจ้ะ อันชูรสนี่ค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ เหยาะน้ำตาลนิดนึงค่ะ ตำเลยเด้อค่ะ ระวังบักพริกเข้าตาแน่ล่ะค่ะ หอมละค่ะ หอมแล้ว หอมแล้ว เอาหัวหอมลงไปตำค่ะ ตำพอบวบๆ นี่เนาะค่ะเนาะ ตำให้เข้ากันอีกรอบก่อนค่ะ กระเด็นกระดอนไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วบาดนี้ เฮาก็จะได้เครื่องเทศหอมๆ เลยค่ะ สมุนไพรบ้านเฮาจ้ะ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาใส่หม้ออ่อมเลยจ้า กลิ่นหอมห่วยๆ มาละจ้า ฟังเสียงขวดครกค่ะ หอมๆ จ้ะ ใส่น้ำปลาแดกค่ะ ครูกุ๊กเฮ็ดเองเด้อค่ะ ปลาแดกเบิ่งแหน่ค่ะ งามบ่คะ ตามด้วยน้ำปลาแดกเลยค่ะ หอมๆ ค่ะ เฮ็ดเองค่ะ ลูกโดดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ ขึ้นชื่อคำว่าอ่อมของครูกุ๊กค่ะ ผักแน่นๆ เลยจ้า มีผักหยังแหน่ค่ะที่ใส่ไปค่ะ ผักกาดขาวค่ะ ผักผงชูรสค่ะ ดอกแค ดอกผักบักบวบค่ะ บักบวบหน่วยน้อยๆ นี่ค่ะ บักถั่วฝักยาวค่ะ มีบักมะระขี้นกนำเด้อค่ะ จักหน่อย ผักอีตู่ค่ะ ผักชีลาว ขึ้นชื่อว่าอ่อมกบเนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้เด้ คือผักกะแยงค่ะ นี่ค่ะ ผักกะแยงบ้านเฮา หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา แล้วก็มี นี่ค่ะ ผักพายจ้า หอมๆ ค่ะ ผักขาจ้ะ บักกะโตนหรือบักน้ำจ้า ใบชะพลู หรือว่าผักอีเลิศค่ะ แต่ครูกุ๊กจะเอิ้นว่าผักป้าเลิศค่ะ เพราะว่าป้าชื่อเลิศเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ ว่าแม่นเหมามาเบิดตลาดเลยล่ะค่ะ ผักก็ได้ค่ะ ใส่หลายๆ เลยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ผักค่ะ กบกะย่างอย่างดีค่ะ เผาหนังให้หอมเลยค่ะ ไปค่ะ เอาไปอ่อมกันค่ะ บัดทีนี้จ้ะ น้ำเดือดแล้วใส่บักกะโตนกับบักถั่วลงไปเลยค่ะ เพิ่นจะใช้เวลาโดนในการสุกค่ะ ก็เลยเอาลงก่อนหมู่ค่ะ บักบวบบักพริกหยวกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วแทนข้าวเบือค่ะ จะได้หอมๆ จ้า ของเฮาเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า อย่าฟ้าวคนเด้อค่ะ เพิ่นจะได้เป็นชิ้นงามๆ เลยค่ะ ตามด้วยผักทุกชนิดที่จะใส่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สวดหม้อล้นหม้ออยู่นี่ล่ะจ้ะ ใส่ลงไปเลย เบิ่งแน่ค่ะ ผักนานาชนิดอยู่ในหม้อเดียวกันแล้วจ้า กับกบค่ะ เอา ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักหยังก่อคะนี่ หอมๆ นี่ค่ะ ผักชีลาวกะหอม ผักกะแยงกะแฮงแซ่บค่ะ เข้ากันกับอ่อมกบเลยค่ะ ขอบอกว่าเลิศแซ่บแน่นอนจ้ะ คนให้เข้ากันก่อนจ้า พุ้นนะคะ เฮาก็จะได้อ่อมกบอันแสนอร่อยเลยค่ะ บ่ต้องต้มโดนเด้อค่ะ กบครูกุ๊กจะมุ่นค่ะ ปิดแก๊สได้เลยจ้า แซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้ะ อ่อมกบแซ่บๆ ค่ะ ควันฮวยๆ เนาะค่ะเนาะ เตรียมข้าวเหนียวเลยค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆ เลยจ้า อ่อมกบแซ่บๆ จ้า